ใช่ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาปกติเขาส่งมาให้
ปกติก็จะไปเจอกันที่ด่านแล้วก็มาห้าเพราะว่ามันไปไวกลับไว
โอ้
แต่รอบนี้ถึงตำหนักเลย
เรียกว่า ซองละล้าน
สองละล้านกีบ
ล้านกีบแต่เรื่องนี้ก็คือซองละล้านผมไปเอาถึงที่เลย
ถึงที่ครับ
ถึงที่เลย
ไปถึงที่วัดวัดป่า
เห็นว่า เอฟ ซี เราขอเยอะนะครับซองละล้านเนี่ย
ซองละล้านนี่ สิบซองที่ผ่านมา ดังมากดังเปรี้ยงปร้างแบบดังหนักมากอ่ะ กับถ้าใครเคยดูซองซองละล้าน
ครับ
ซองละล้านกีบถ้าใครเปิดซองละล้านไปก็จะเจอช่างจรวด
ซองละล้าน
เอามาเอามาได้ปีหนึ่งแล้วครับซองละล้าน
ซองละล้านนะครับ
ครับ
แล้วนี้ปล่อยอย่างซองนี้ที่ได้มา
ปล่อยเมื่อสองสองวันก่อน
อ่าครับ เอฟ ซี ทางช่องยังไม่ได้ดูเนาะ
ครับซองละล้านจะการการซื้อจะไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
อ่าสินค้านะครับ
ครับเดี๋ยวเข้าใจค่าพิมพ์ก่อน
อ๋อใจ
ครับ เอฟซี
พิมพ์ก็
มาพร้อม
พร้อมนะครับ
ครับ
ถ่ายทำ
คือซองซองละล้านเนี่ย มันจะไม่เหมือนเลขไทยถ้าใครใครที่ยังใหม่ยังไม่เคยดู
ครับ
ซองละล้านนี่เน้นตัดหน้า คือซองละล้านเนี่ยเขาจะตัดหน้าให้แต่ถ้าไทยตัดหลัง เนอะนะคือคือไทยถ้าคนเล่นเนี่ยจะตัดแต่ข้างหลัง
ลาวตันหน้าไทยตันหลัง
เออครับลาวตัดหน้าไทยไทยนั้นตัดหลังครับ ไทยนั้นตัดหลังทีนี้ พอเราซื้อมาพอปล่อยปุ๊บครั้งแรก ซองละล้านเนี่ยนิยมปล่อยวันศุกร์ศุกร์ ศุกร์จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธเลขก็จะเข้าดี ถ้าปล่อยวันอื่น เลขจะไม่ค่อยเข้า ประสบการณ์ที่ปล่อยมาถึงซองตอนแรกก็คิดว่าปล่อยครั้งเดียวอ่ะ ก็ไม่ออกจอดแล้วแต่ปล่อยสองครั้งซองหนึ่งกับซองที่สองอ่ะ แตกหกรอบ คนถูกได้เป็นแสน
ค่ะ
ครับก็เลยเลยได้มีซองมาแต่มีซองที่สิบสองเดียวที่อาจจะยังไม่เข้าเพราะว่าติดงานศพพ่อตาด้วยผมไม่มีสมาธิไปเอาแล้วก็ปล่อยปล่อยเป็นวันจันทร์ ครับทีนี้ก็เลยพอเสร็จงานศพก็ไปไปที่ลาว
ไปเอาเลย
ไปเอาถึงที่เรานี้เอาถึงที่ซองหนึ่งซองสองซองสี่ซองห้าเอาถึงที่พอซองหกเจ็ดแปดมาก็ไปเจอกันที่ด่านว่าการเข้าออกยาก
อืม
ครับครับแต่รอบนี้ก็เลยได้มีโอกาสเลยได้ไปหาพระอาจารย์ มี เอฟ ซี ฝากเงินทำบุญด้วย เลยให้ครับ
คนที่ให้โซมาคือพระอาจารย์
คือ พระอาจารย์ฟังฝั่งลาว
ลาวอ๋อ
ท่านอยู่ในถ้ำ ท่านก็จะเขียนเลขมาให้เป็นเลขที่อยู่ในถ้ำ เลขฝั่งลาว ไม่มีไฟฟ้าใช้ใช้โซลาร์เซลล์ ครับเหมือนเป็นพระสายวัดป่า
สายไฟฟ้า
ครับ ออกมาทีไรสามตัวแตกทุกรอบ
ครับ
แต่ของไทยท่านไม่มี
ของไทยไม่มีท่านนั่นไม่ให้
ท่านอยู่ประเทศลาวท่านเลยเอาแต่ลาว
ได้เอาแต่ลาวอย่างเดียวเป็นลาวล้วนๆ
ลาวล้วน
แต่ก่อนนั้นได้ลาวได้นอยซองที่สิบสองออกออกนอยหกรอบ ผมเผลอว่าขอให้ออกขอนอยด้วยลาวกับนอยแล้วออกนอย วี ไอ พี ถ้าใครย้อนดูคลิปออกทุกรอบจริง
หกรอบ
ครับ
ซองจะ ซื้อได้กี่วันครับจะอยู่ได้กี่วัน
ปกติซองหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบสอง ซองหนึ่งได้หกรอบได้หกวัน
ได้ครับ
แต่ซองใหม่พระอาจารย์ว่า เหมือนเขาล็อกเลขหรือรู้อะไรก็เลยเป็นซองหนึ่งได้สามรอบ คือจันทร์ไอ้
อาทิตย์หนึ่งพอดี
ศุกร์ ศุกร์พุธศุกร์จันทร์พุธ
จันทร์พุธศุกร์
เพราะว่าวันพฤหัสผมต้องลงไปเอา แล้วก็ปล่อยวันศุกร์อีก มันก็จะไวขึ้น ครับ ถ้าใครที่เคยดูก็จะถ้าใครยังไม่เคยดูซองละล้านเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
เจ็ด ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนี่ซองละล้านผ่านตลอด ที่ที่เขียนซองละล้านผ่านตลอดก็จะเป็นนี้นี่คัดลอกมาแล้ว
ซองละล้าน ซองละล้านผ่านตลอด
ครับอาจจะเขียวไม่ชัด
อ่ะ
เนี่ยซองก็จะเป็นอย่างนี้
ชื่อซองว่าซองละล้านผ่านตลอดอ่ะ
ครับซองละล้านผ่านตลอดเนี่ยเป็น ซองละล้านกีบ ชุดที่สิบสาม คือถ้าไทยเขาตัดหลังแต่ลาวตัดหน้า อันนี้มีสามรอบถ้าเปิดทุกรอบชอบแตกสามตัวหน้า ซองละล้านอันนี้เอาไปเสี่ยงโชคได้สามสามวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดสามสิบแล้วก็วันที่สอง ยี่สิบเจ็ดสามสิบแล้ววันที่สอง ถ้าวันที่ยี่สิบเจ็ด ถ้าให้ชอบผมชอบเนี้ยแถวหน้า แถวหน้านี้
ครับ
คือชอบเคยมีประสบการณ์ชอบแตกสามตัวหน้า แต่ถ้าคนชอบงบคืออย่างขีดเนี้ยขีดเน้นศูนย์หกถ้าซื้อหกศูนย์ ถ้าซื้อศูนย์หกยี่สิบ หกศูนย์ก็จะสิบบาท ถ้าเขาชอบเล่นซองล้านมาที่เคยเล่นมา ถ้าซื้อหกหนึ่งสิบอียี่สิบหนึ่งหกก็จะยี่สิบ เล่นกันมาสิบสิบกว่าซองแล้วก็จะเล่นแบบนั้น ครับแต่ในภายในสามสามวันนี้สามารถซื้อได้ทุกตัว แต่ถ้าวันที่ยี่สิบวันที่สามสิบอะถ้าชอบ อันนี้หมายถึงชอบส่วนตัวเนาะ ชอบสองศูนย์สามเก้าแต่เลขลาวมันเป็นเลขสี่ตัวไม่เหมือนเลขไทย
อ๋อ
เลขลาวมันจะเป็นสองตัวหน้าเป็นล่าง สองตัวหลังเป็นบน
บน
ถ้าสมมติว่าออกสองศูนย์สามเก้า เท่ากับแตกสี่ตัว สองล้าน ประมาณนี้
อืมครับ
เดี๋ยวพัดลมนิดหนึ่งปิดเด้อ
ปิดได้
ขออนุญาตปิดนิดหนึ่งเพราะว่าปลิว เนี่ยวันวันที่ยี่วันที่สามสิบถ้าผมชอบชอบสองศูนย์สามเก้า อาจจะเล่นสองศูนย์ถ้าสองศูนย์สี่สิบศูนย์สองอาจจะเป็นยี่สิบ แต่เลขลาวถ้ามามันชอบมาแบบ เลขลาวมันจะไม่เหมือนเลขไทยเลขลาวถ้ามันจะมาสี่ตัว แต่ถ้าเลขไทยจะมาสามตัว
ค่ะ
ที่ไปที่มาได้เลขลาวรู้จักกับพระอาจารย์ได้ไงอันนี้ขอ
ก็คือไปไปทำบุญไปตัดผม ไปแจกเสื้อผ้านักเรียนซื้อไอติมแจกซื้อไอติมอย่างเงี้ยแจก
ไปตัดผม อ๋อ
แล้วไปคืนนั้นที่ปากซอง มืด แล้วก็ไม่มีที่พัก ก็เลยบังเอิญไปเจอวัดอยู่แถวปากซอง ฝนตกหนักมากวันนั้นไม่สามารถที่จะกลับได้ก็เลยได้พักแล้วก็ไปเจอรู้จักกับพระอาจารย์แล้วก็มรรคทายก
อ๋อ
ท่านก็เลย เขียนเลขซองละล้านมาให้เขียนนานๆแล้วแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ปล่อยกลัวเลข ไม่รู้จะปล่อยยังไงเพราะเลขลาว ยังไม่มีคนซื้อตอนนั้น
เราไม่ค่อยเป็นด้วยเนาะ
ไม่ค่อยเป็นจนเมื่อปีที่แล้วมรรคทายกได้ข้ามมาฝั่งไทยมาเยี่ยมญาติพี่น้องก็เลยบอกว่าให้ผมเอาเลขลาวมาปล่อยว่าช่างจรวดเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว สายหวยคนเริ่มติดตามเยอะเลยให้มาปล่อยปล่อยซองแรกแตกหกรอบมีคนถูกได้หลายแสน สองที่หนึ่งสองที่สองสองที่สามปล่อยไม่ได้ มันดังมาก
ดังมากอืม
อือฮึ
ลองหยุดหยุดเดือนหนึ่งเพราะว่า ผมก็ไม่กล้าปล่อยเพราะดังดังจริงๆดังจริงนะมาแรงก็เลยได้มาปล่อยที่
กระแสมาแรงดังจริง
ที่สามก็หยุดมาเดือนหนึ่งแล้วค่อยปล่อยที่สี่ที่ห้าที่หกตามมาเรื่อยๆ แต่ทุกครั้งก็จะเข้าสี่รอบขึ้น ซองละล้านทุกครั้งทุกซองจะมาหกรอบแต่รอบหลังๆคือเหมือน เขาล็อกไว้ พระอาจารย์เลยว่าซองเนี้ยเป็นมิติใหม่เลยซองหนึ่งได้สามรอบ กลับก็เลยได้ได้เลขนี้มา
สาม รอบนี้คือวัน
วัน
วันจันทร์ วัน
วันจันทร์
พุธ วันศุกร์ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ ศุกร์ศุกร์จันทร์พุธ นี่ศุกร์จันทร์พุธอันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันศุกร์
อ๋อ ค่ะ
พรุ่งนี้นะ
วัน วัน วันนี้วันนี้
วันนี้วันศุกร์
เออวันนี้มันศุกร์ใช่ไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยวันที่เจ็ดถ้ามาถ้าคนชอบนะชอบมาแถวนี้ถ้าวันที่สามสิบชอบสองศูนย์สามเก้าแต่ถ้าวันที่สอง
อืม
วันที่สองเป็นสุดวันสุดท้าย อาจจะมาแปดเจ็ดหกสี่ก็ได้คือเลขลาวมันจะมาสี่ตัว
อืม
อาจจะอาจจะมาบางคนชอบแปดเจ็ดบางคนชอบหกสี่หรือว่าเจ็ดสี่หก หรือว่าแปดสี่
ค่ะ
เลขสี่ตัวนี้สามารถเล่นเล่นสลับจับคู่ได้ แปดสี่หกเจ็ด แปดสี่เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ได้หมดตัวนี้หรือใครงบน้อยก็ตัดแค่แปดเจ็ดกับหกสี่ ครับนี่คนมาใหม่ เอฟ ซี ที่ add ไลน์มาเป็นเพื่อนใหม่ก็จะไม่รู้ว่าเล่นยังไง
อืม
แต่ว่ามันเข้าทุกรอบ
ค่ะ
ถ้าใครเคยเล่นก่อนคือมันจะสองศูนย์กับสามเก้าแต่ถ้าคนที่มีทุนก็จะซื้อ
โอ้เป็นมงคล
บางคน เดี๋ยวคนโทรมาว่าเอ๊ะมีเงินล้านไปซื้อซองทำไมไม่ใช่ซองละล้านกีบประมาณพันกว่าบาท
ครับอันนี้ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวดราม่าว่า
อธิบายให้เอฟ ซี ได้ชมตรงนี้
มายังไง
มีเงินล้านแล้ว
พันหนึ่งก็ได้พระอาจารย์ไม่ว่าแต่ว่าชื่อละล้านเนี่ยคือเป็นเป็นชื่อมงคล
คือมงคล
อืม
ซองแรกผมเข้ามาผมถวายห้าร้อยเอง แต่ชื่อแต่ชื่อซองละล้านเฉยๆซองละล้านกีบ
อืม
ถ้าซื้อถวายท่านท่านก็เอาเงินไปสร้างวัดที่เรานะครับ
สร้างวัดสร้างอะไรครับสร้างวัดสร้างวาซื้อปูนใช่
ก็เป็นเป็นทุนกันครับ
ครับก็
ชัดเจนทุกคนครับ
เอฟ ซี ดูไว้เล่นในสามวันเอา cap cap ไว้เด้อถ้าใครยังไม่ได้แคป
อ่ะสามวันอ่ะอีกรอบหนึ่งก่อนจบนะครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดสามสิบวันที่สองวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ ซองละล้านนะคะ เอฟ ซี ที่ช่างจรวดได้ให้
ทุกซองทุกซองสองได้ทุกซองได้
กับทางช่องของ มณี channel ทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ
ครับก็คือซองละล้านฝากไว้เป็นไม่ใช่เลขช่างจรวดนะ
เป็นครั้งแรกด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เป็นเลขของพระอาจารย์จากฝั่งลาว
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะตามให้เอฟ
เป็นเลขสะพานบุญก็ใครดูแล้วก็แชร์
ซีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะเป็นเป็นแนวทางนะคะ
แชร์ไปหลายๆคนเพราะเลขนี้เคยดังทะลุ คนดูเป็นล้านสามล้านมาแล้ว
ขอให้เอฟ ซี นะคะโชคดีรวยๆนะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
เลขลาวไม่ใช่เลขช่างจรวด
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ